ตอนนี้เราติดต่อกับสายของคุณแคทได้เป็นที่เรียบร้อยครับมาติดตามฟังเรื่องนี้เป็นสายที่ห้ากันเลยครับสวัสดีครับคุณแคท คุณแคทครับ
สวัสดีครับ
ครับผมคุณแคทเดี๋ยวรบกวนถอด small talk ออกก่อนเลยอันดับแรก
ได้ครับผม
อ่าถ้าเป็น small talk เสียงฟึดฟัดฟึดฟัดเลยฮะ
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
ครับผมคุณแคทอ่าหน้าสัญญาณน่าจะดีขึ้นคุณแคทตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหน
ผมอยู่นนทบุรีครับ
อยู่นนทบุรีนะฮะแล้วก็คุณแคทกับผมนี่เคยคุยกันมาแล้วหรือยังครับ
อ่ายังครับผมผมครั้งแรกนะครับแล้วก็ไม่เคยเล่าที่ไหนนะครับ
ครั้งแรกนะอยากจะบอกว่าไม่ต้องตื่นเต้นสบายๆค่อยๆเล่านะคุณแคทนะ
ครับ ครับ
นะฮะปกติติดตามฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
อืมส่วนใหญ่ก็จะเป็นย้อนหลังครับผม
ส่วนมากจะเป็นย้อนหลังนะ
ครับ
มาว่ากันถึงเรื่องนี้แน่นอนว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับวัดชื่อวัดไม่ต้องพูดถึงเลยนะคุณแคท
ได้ครับผม
นะครับเรื่องราวของกุฏิชีที่ตอนนั้นเนี่ยคุณแคทกับเพื่อนไปเป็นเด็กวัดที่วัดวัดหนึ่งแล้วไปเจอเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเป็นยังไง เชิญเลยคุณแคท
ครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมขอสวัสดีชาวอ่า
ครับ
The Ghost นะครับผมทุกท่านนะครับก็ถ้าเกิดว่าผมเล่าแบบตื่นเต้นยังไงก็ขออภัยณที่นี้ก่อนนะครับเพราะว่า
ครับ ครับ
เรื่องนี้ผมก็มาเล่าเป็นเรื่องแรกนะครับแล้วก็ไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนนะครับผม
ครับ
ครับ อ่าผมเริ่มเลยนะครับ
ได้เลยครับ
ก็คือครับผมก็คือเมื่อก่อนนะครับผมเอ่ออยู่ที่ภาคอีสานนะครับจังหวัดหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็เป็นเด็กวัดนะครับกับเพื่อนผมอีกคนหนึ่งนะครับ เอ่อผมเล่าลักษณะของวัดก่อนนะครับว่าเป็นยังไงในพื้นที่วัดนะครับจะมีประมาณสี่ไร่นะครับ
ครับ
ถนนผ่านหน้าวัดนะครับเขาจะเป็น ถนนที่ตัดผ่านหมู่บ้านนะครับตัดผ่านหมู่บ้านนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าเรานะครับหันหน้าไปทางประตูทางแถวบ้านผมจะเรียกว่าประตูโขงนะครับ
ครับ
ประตูโขงเนี่ย จะมีต้นไม้ใหญ่นะครับที่อยู่ในวัดอยู่สองต้น
ครับ
คือต้นกามปูกับต้นโพ
อืม
นะครับต้นกามปูจะอยู่ซ้ายมือ ส่วนต้นโพจะอยู่ขวามืออันนี้คือเราหันหน้าออก
ครับ
ประตูวัดนะครับ อ่า แล้วกุฏิเนี่ยครับจะอยู่ถัดจากต้นโพไป
อืม
ขวามือ
ครับ
อ่าก็คือ ถ้าเป็นถนนนะครับถนนเนี่ย อ่าต้นกามปูจะอยู่ซ้ายต้นโพจะอยู่ขวาส่วนกุฏินี่จะอยู่ถัดจากต้นโพไป
ครับ
อ่าเดี๋ยวผมเล่าลักษณะกุฏิก่อนกุฏิจะเป็นกุฏิเก่านะครับ อ่าลองนึก ภาพนะครับกุฏิเก่าที่มันจะเป็นข้างหน้าโล่งๆนะครับ
ครับ
อ่าสูงจากพื้นนะครับประมาณสองเมตรถึงสามเมตรนะครับ
อืม
ก็จะเป็นโล่งๆเลยนะครับแล้วก็จะเป็นอีกพักหนึ่ง ที่เป็นห้อง นะครับห้องจะมีสองประตู
ครับ
ครับมีสองประตูแล้วก็เป็นสีหน้าต่างคือหน้าต่างข้างหลังสองบานแล้วก็ด้านข้างอีกสองบาน
อืม
อ่าลักษณะกุฏิจะเป็นแบบนี้
ครับ
กุฏิของที่วัดนะครับเขาจะเก็บพวกของเก่าบาตรเก่าพวกที่ของที่มันชำรุดแล้วนะครับเขาจะเก็บไว้ตรงนี้
ครับ
แล้วก็ข้างล่างกุฏิก็จะเป็นเกวียน เกวียนที่เขาเอาไว้เคลื่อนย้ายศพไปป่าช้า
อืม ๆ
อ่าผมเลยเล่าไปใน step นึงก็คือเอ่อถนนหน้าวัดนะครับก็คือถนนผ่านกลางหมู่บ้านเนาะแต่ถนนข้างวัดทางขวาที่เป็นด้านต้นโพนะครับที่อยู่หลังกุฏิเนี่ย
ครับ
เป็นทางไปป่าช้าครับผม
อืม
อ่าครับผม
ๆ ครับ
แล้วทีนี้นะครับต้นโพกับต้นก้ามปูเนี่ยผมไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่ละ
อืม
คือผมเกิดมาก็เห็นว่าเป็นต้นใหญ่ละเจ็ดผู้ใหญ่นะครับเจ็ดถึงแปดคนสามารถโอบโอบถึงจะรอบนะครับ
ครับ ครับ
ครับผมเอ่อทีนี้นะครับผมผมจะเล่าเรื่องที่ของผมกับเพื่อนผมไปเจอเลยเนาะ
อืม
นะครับของผมเนี่ยวันที่ผมเจอก่อนนะครับ
อืม
คือปกติแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่กลัวเรื่องพวกนี้แต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะไม่ได้เจอแบบจังๆนะครับ
ครับ
แล้วผมเจอส่วนใหญ่ก็จะแบบเอาเหมือนหลักวิทยาศาสตร์มาเพื่อให้ตัวเองแบบ ไม่กลัวนะครับแต่ว่าผมก็จะแบบก็เจอครับแต่ว่าเข้าข้างตัวเองนะครับผม
อื ม ๆ อืม ๆ ครับ
อ่านะครับในเช้าวันนั้นนะครับเป็นฤดูหนาวนะครับ
ครับ
ช่วงฤดูหนาวผมก็ลุกตื่นขึ้นมานะครับตรงนี้นะครับทำไมผมก็ตื่นขึ้นมาตรงกุฏิเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาจะเอาไว้เป็นที่เก็บระฆังด้วย
อา
ซึ่งผมต้องตื่นเช้าขึ้นมาเพื่อจะไปตีระฆัง
ครับ เดี๋ยวนะ
ที่กุฏินี้
คุณแคทคุณแคทสามารถเสียงดังกว่านี้
ครับ
แล้วก็เอาโทรศัพท์ใกล้ ๆ ปากกว่านี้ได้อีกไหมครับ?
อ่าเสียงดังเสียงชัดหรือยังครับ
อา น่าจะดีขึ้น น่าจะดีขึ้น เดี๋ยวคุณแคทเล่าเสียงดังไว้นะ เดี๋ยวเพื่อน ๆ จะไม่ได้ยิน
ได้ครับผม
อา โอเค เช้าวันนั้นเป็นช่วงฤดูหนาว
ใช่ครับ
อืม ๆ
อ่าทีนี้ผมตื่นขึ้นมานะครับผมจะต้องไปตีระฆัง
ครับ
นะครับช่วงประมาณช่วงตีห้าแล้วกันนะครับเพราะว่าเราก็ต้องลุกขึ้นมาตีระฆังตอนเช้าใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อ่าผมก็เดินไปนะครับเพราะว่ามันจะมีหญ้าประมาณหน้าแข้งนะครับก่อนที่จะถึงกุฏิผมก็เดินไปตีระฆัง
อืม ครับ
นะครับมันเป็นเช้าที่เงียบมากเลยพี่แล้วมันมีหมอกลง
อืม
แต่ว่าหนาก็ไม่หนามากนะครับแต่ว่าจางก็มันก็ถือไม่ถึงกับจางไป
ครับ
แต่มันเป็นเช้าที่แบบไม่มีเสียงใดๆเลยนะพี่
ครับ
จนกระทั่งว่าผมไปหยิบค้อนที่จะมาตีระฆังเนี่ยก็แบบ ไม่กล้าจะ ตีให้มันเกิดเสียงนะพี่เดี๋ยวว่ามันมันเงียบมาก
อืม อืม
นะครับ ทีนี้อ่าด้วยที่แบบว่ามันถึงเวลาแล้วผมก็เคาะระฆังไป
ครับ
พอเคาะเสร็จมันจะดังปองปอง ปอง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 อย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืม
หมาก็จะหอน
ครับ
หมาที่อยู่ในวัดนะครับ ตัวอยู่ในวัดจะมีสองตัวแล้วก็แมวสามตัว หมาก็จะหอนแล้วงมขึ้นมาครับผม
อืม
เคาะป้องป้องป้องไปใช่ไหมครับ พอผม เวลาเราเคาะระฆังที่ลองสังเกตครับเราต้องมองที่ระฆังใช่ไหมครับเวลาเราเคาะ
ครับ
ครับผม แล้วผมเนี่ยหันหน้าเข้าหาระฆังเพื่อจะเคาะให้มันโดน
อืม
แต่ผมนะครับมองผ่านระฆังไปตรงต้นโพที่อยู่หน้ากุฏินะครับ
อืม ครับ
มีเงาดำๆนะครับยืนอยู่
อืม
ก้มหน้า ก็แรกว่าเอ้ย ตาฝาดหรือเปล่าอาจจะแบบจินตนาการหรือว่าอะไรนะครับในสมัยก่อนนะครับที่ที่อ่าอันนี้ไม่น่าไม่รู้ว่าพี่แจ็ครู้หรือเปล่าว่า
อืม
ถ้ามีบาตรแตกบาตรหักหรือพระเศียรหักเนี่ยเขาต้องไปไว้โคนต้นโพใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
เมื่อก่อนนะครับผมเอ่อผมก็มองผ่านระฆังไปผมก็เห็นผมก็เคาะระฆังไปด้วย ป้องป้องป้องเขาจะยืนก้มหน้าอยู่
อืม อืม
ผมก็หันหน้าหลบเพื่อที่จะไม่ให้เห็นตัวเขานะครับ
ครับ
ก็เคาะระฆังไปเรื่อย ยังในใจผมก็นึกว่าเออ ไม่น่าจะใช่หรือไม่ใช่ผมก็ไม่รู้
อืม อืม
นะครับผมก็เคาะไประฆังจะเคาะทั้งหมดสามยกนะครับ
ครับ ครับ
ป้องป้องป้องนะครับ พอผม ชะเง้อหน้าไปมองอีกรอบหนึ่งครับ
อา
ปรากฏว่าเงานั้นนะครับไม่ได้อยู่ที่โคนต้นโพแล้วครับ
อา
เขานั่งอยู่บน กิ่งก้านของต้นโพนะครับ
คือจากข้างล่างขึ้นไปอยู่ข้างบน
ใช่ครับแล้วก็แกว่งขา
เออ ๆ เฮ้ย
ยิ้มเหมือนยิ้มให้ผมนะครับ
อืม
ผมก็เคาะเคาะไป จนจบ นะครับแล้วผมก็ลงมา
ครับ
คือในใจผมคิดแบบเข้าข้างตัวเองก่อนว่าเอ้ยตาฝาดตาฝาดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมๆ
เพราะว่าผมเป็นคนที่กลัวเรื่องพวกนี้มากแล้วผมจะหาอะไรมากลบเกลื่อนไม่ให้แบบคิดเพราะเราก็
ครับ
อยู่ในวัดต้องอยู่ตลอดนะพี่ต้องไม่ให้ไปไหนเพราะเราก็ต้องนอนในนี้อะไรประมาณนี้นะครับ
อืม ครับ ครับ
ครับผม อ่า นะครับ ทีนี้นะครับ กุฏินี้นะครับอย่างที่บอกคือมันเป็นกุฏิโบราณใช่ไหมครับผมตีระฆังเสร็จผมก็ต้องไปเตรียมย่ามแล้วก็ไปเดินตามพระ
อืม
เพื่อที่จะไปบิณฑบาต
ครับ
นะครับ มันจะมีเพื่อนผมนะครับผม ขอตั้งชื่อเขาว่าเจ้าเอแล้วกัน
ครับ
นะครับเจ้าเอนะครับที่เป็นเพื่อนที่เป็นเด็กวัดด้วยกัน เขาจะมีหน้าที่รับบาตร คือผมเนี่ยออกไปแต่เขาจะไปยืนหน้าวัดแล้วก็รับบาตรพระเพื่อที่จะยกเข้ามาในศาลา
อืม ครับ
ใช่ไหมครับแต่ของผมเนี่ย จะสลับกับเจ้าเอไปตีระฆัง
อืม
อ่าเรื่องนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เล่าให้เจ้าเอฟัง แต่ ก็อีกวันหนึ่งก็เลยบอกว่า เอ่อเจ้าเอนะครับเขาบอกว่า วันนั้นเช้า ฤดูหนาวเนี่ยนะพี่ เขามาปลุกผม
อืม
นะครับมาปลุกผมบอกว่า เอ่อผมจะบอกก่อนว่าห้องนอนของผมเนี่ยอยู่ในศาลา
อืม
จะไปอยู่คนละที่กับกุฏิ ศาลาของผมจะเป็นห้องแบบเอาตู้กั้นนะครับไม่มีประตู
ครับ อืม ๆ
เอาตู้ที่เอาไว้ผ้าห่มเอาไว้ หมอนเอาไว้เสื่อเนี่ยครับ
อา ๆ ครับ
เอากั้นไว้
อืม
นะครับ จนวันนึงก็มาปลุกผม นะครับ พอ ปลุกผมเรียกผมแล้วเขาก็ไปหยิบเอาเสื้อกันหนาวเพื่อจะมาใส่
อืม
เขาว่าเขาออกมาเขาเห็นผมยืนอยู่หน้าตู้
อืม
อ่า เขาก็จะไป ตีระฆังเพราะว่าเป็นเวรของเขาตีระฆัง
ครับ
นะครับ เขาก็เดินไปผ่านหญ้าที่อยู่หน้า กุฏิ เดินซวบซวบซวบไปใช่ไหมครับผมก็เดินตามหลังเขาไป
อืม ครับ
นะครับ ปรากฏว่าเขาก็ขึ้นไปเคาะระฆังปกติ
ครับ
นะครับ มองมองมองเนี่ยครับหมาก็หอนเป็นปกติ
อืม
ครับผมหมาหอนเป็นปกติ มันมีเสียง หล่นลงบนหลังคา
อืม
ปังเลย
อืม
อ้าว ด้วยความที่แบบเราเคาะระฆังมันก็เสียงดังอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ด้วยเสียงหลังคาที่มันดังกว่านะครับ
อืม
ทำให้เขาหันไปหันเข้าไปที่กุฏินะครับ
ครับ
จากปกติเราจะหันหน้าออกไปทางต้นโพใช่ไหมครับ
อา
อันนี้ต้องหัน หน้า
คือหันไปตามเสียงแหละ
หลังกุฏิ ใช่ครับผม
อา ๆ ๆ
อ่า ปรากฏว่านะครับ สิ่งที่เขาเห็นนะครับ
ครับ
เหมือนเป็นคนนะครับ ที่เอามือครับเกาะคือ
อา
อ่า พี่แจ๊คลองสังเกตนะครับว่าเราห้อยระฆังไว้ตรงขื่อ
อา อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเราหันเนี่ยมันจะตรงกับขื่อพอดี
อืม
ที่เราเคาะระฆัง
ครับ
คนที่เกาะขื่อนะครับเป็นแขนสองข้าง หน้านะครับ มองที่เจ้าเอง
อา
ขานะครับก็เกาะขื่ออยู่
อา
ผมสยายลงตรงพื้นกุฏินะพี่
ครับ
มองมาที่เขา
อา
นะครับ เขาก็เคาะระฆัง
ครับ
เคาะได้ยกเดียวครับพี่ ผมก็แปลกใจว่าอ่า ที่จริงเนี่ยระฆังเนี่ยมันต้องดังดังจนครบสามยกใช่ไหมครับ
อืม ๆ
ถึงจะต้องจบ แต่เนี้ยดังยกเดียวนะครับ
ครับ
เจ้าวุฒิละว่านะครับเขาก็กระโดดลงคือกุฏิเนี่ยสองถึงสามเมตรนะครับกระโดดลงตรงพงหญ้านะครับ
อืม
กระโดดลงตรงนั้นเลย
ครับ
เขาเล่าว่านะครับ อ่า ผมต้องพูดเลย คนที่เกาะอยู่นะครับ
อืม
เขาโดดลงพื้นกุฏินะครับตั้มเสียงนั้น
ครับ
พังนะครับลงที่
อืม
พื้นนะครับ
ครับ
อ่าลองจินลองนึกถึงภาพที่เราเวลาเราจับ ขาแมวสี่ข้างแล้วเราปล่อยแมวนะครับ
อืม ครับ
นั่นแหละครับขาเขาลงแล้วเขาก็วิ่งออกไปหน้าประตู
เออ
ตัวนี้วิ่งตามครับผมโดดลงเลยครับแล้วก็วิ่งตามนะครับเหมือนกับ
เออ
วิ่งสี่ขานะครับไม่ได้วิ่งขาเดียวสองขาเหมือนเราวิ่งกัน
ครับ
วิ่งไปทั้งแบบนั้นเลย ปรากฏว่าเจ้าวุฒินะครับไอ้เจ้าเอ เพื่อน
อืม
เอชื่อจริงเขาแล้วเจ้าเอนะครับ
ครับ
ป่วยนะครับ
อา
ป่วยแบบขนร่วงนะครับหัวโกนนะครับ
ๆครับ
แล้วก็มาคุยกับผู้ใหญ่บ้าน นะครับผู้ใหญ่บ้านบอกว่านะครับผู้ใหญ่บ้านเล่าว่ากุฏินี้นะครับผม กุฏิเนี้ย
อืม
เดิมนะครับเป็นกุฏิของแม่ชี
ครับ
แต่แม่ชีไม่ได้มาเสียหรือว่ามรณภาพอยู่ตรงที่นี่
ครับ
คือมาอยู่แล้วก็ไม่อยู่ ก็เลยทำเป็นกุฏิร้าง
อืม
นะครับทางวัดก็เลยเอาไว้เก็บ เก็บข้าวของต่างๆนะครับเก็บข้าวของต่างๆไว้
ครับ อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นบาตรเก่าเสื่อที่ขาด
อืม
เกวียนที่ขนศพไปป่าช้าอย่างเงี้ยครับก็จะอยู่ข้างล่างสองสองเกวียน
ครับ ครับ
นะครับผมก็มาคุยกัน
อา
ผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าเดี๋ยว สงกรานต์นะครับปีที่ผมเจอครับ เขาก็เตรียมที่จะทำผ้าป่า
อืม
นะครับเพื่อที่จะสร้างหอระฆัง
ครับ
เพราะว่าตัวนี้ตอนที่ผมไปตีเนี่ยคือทางวัดไม่มีหอระฆัง
อืม
ทางศาลาทางกุฏิเนี่ยเขาก็จะรื้อ
ครับ
นะครับก็จะรื้ออ่า เป็นโรงครัว
อืมๆ
นะครับ
ครับ
แต่ทีนี้เรามาคุยเรื่องของเจ้าเอนะครับในวันที่เขาเจอนะครับ
อาๆ
คือตอนที่เขาเรียกผมน่ะ ผมไม่ได้ตื่นนะ
อา แต่เขาเห็นเรา
ผมนอนอยู่
อืม
ครับผมผมนอนอยู่แล้วผมไม่ได้ลุกไปหาไปตามหลังเขาไป
ครับ ครับ
เขาบอกว่าผมเนี่ยยืนอยู่หน้าตู้ ครับผมยืนอยู่หน้าตู้
อืม อืม
แล้วเดินตามหลังเขาไป
ครับ
ไปตีระฆังเป็นเพื่อนเขา
อา
ที่จริงคือผมก็
เราไม่ได้ลุกแหละ
ไม่ได้รู้สึก
อืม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 
ใช่ครับไม่ได้รู้สึกตัวเลย
ครับ
นะครับ แล้วทีนี้นะครับเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับก็ไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านคุยกับ
อ่า อ่า
ผู้ช่วยนะครับก็มาเกี่ยวกันว่าเดี๋ยวต้องมาขอขมา
ครับ
เพราะว่าถ้า โดนแบบนี้หรือว่าป่วยแบบนี้ก็ต้องมาขอขมา
อืม
นะครับผม
ครับ
สำหรับ เรื่องเรื่องที่ ทำให้เกิดเรื่องนะครับตัวนี้นะครับเจ้าเอนะครับเขาเล่าว่านะครับ
อืม
เขานะครับเอาเหรียญ เหรียญที่เป็น ช้างสามเศียรนะครับ
ครับ
เอ่อตอนแรกผมต้องบอกว่า เขาไปเจอคาถาคาถาหนึ่งใน ใน บทสวดมนต์นะครับพี่
อ่าอ่า
มันจะเป็นบทคาถาของหวยเขาบอกอย่างนี้
ครับ
ครับเข้าเหรียญช้างสามเศียรเนี่ย ไปขูดต้นโพอยู่
อ่า
อ่าไปขูดเพื่อที่จะขอหวย
ครับ
ต้นโพที่อยู่กลางวัดนะครับ
อืมอืม
ขูดเสร็จปุ๊บเขาก็ท่องคาถาแล้วก็ ทาแป้ง
ครับ
นะครับทาแป้ง ในระหว่างที่ทาแป้งเนี่ย เขาก็ไม่ได้เจอหวยนะพี่แต่เจอมือสีดำนะครับมาลูบแป้งกับเขา
อ่า อ่า
ครับแล้วเขาก็ไปนอนปกติ
ครับ
จนกระทั่งวันที่ เขาชวนผมนะครับที่จะไปตีระฆังผมก็ไม่ได้รู้สึกกับเขานะครับจน
อืม อืม
เมื่อปีใหม่ที่ผมกลับบ้านไปนะครับเขามาเล่าให้ฟังว่าเออ
ครับ
สาเหตุที่ไม่ได้ไปเป็นเด็กวัดต่อนะครับ
อ่า
เพราะว่าเจอแบบนี้แบบนี้นะอะไรแบบนี้ครับคือหลังจากตอนนั้นนะครับเขาก็ให้ผมอยู่ที่วัดคนเดียว
อ่า อ่า ครับ
อ่าหลังจากเหตุการณ์นี้นะครับผม เขาก็ สร้างหอระฆังขึ้นมานะครับทางวัดก็เลยได้มีหอระฆัง
อืมอืม ครับ
นะครับผมตรงนี้ นะครับ
อ่า
ก็ ก็ประมาณนี้ครับ
อ่าโอเคผม อ่าจับต้นชนปลายถูกแล้วสำหรับเรื่องนี้เข้าใจคุณแคทอาจจะตื่นเต้นนะครับคือเหตุการณ์
ครับ ครับพี่
เดี๋ยวคุณแคทฟังผมนะถ้าผม
ครับ
พูดอะไรผิดค่อยเสริม
ครับ
อ่าผมจะได้สรุปให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกันก่อนคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคุณแคทกับคุณเอเพื่อนเขาที่เป็นเด็กวัดครั้งแรกที่คุณแคทไปตีระฆังตรงนี้เพราะว่าได้รับหน้าที่ในการไปตีระฆังตอนที่ตีระฆังเนี่ยปรากฏว่าคุณแคทเห็น
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นคนยืนอยู่ตรงต้นโพก้มหน้าก้มๆเงยๆอยู่ตรงนั้นตอนนั้นรู้แล้วว่า
ครับ
มันผิดปกติ มันไม่ใช่คนแน่ๆที่จะมายืนตรงนั้นเวลาตีระฆังแบบนั้นก็น่าจะช่วงสักประมาณตีสี่ถูกไหมฮะ
ครับ
อ่านะครับนั่นคือเหตุการณ์แรกที่ที่เจอทีนี้เหตุการณ์ไฮไลท์มันเกิดขึ้นกับคุณเอ เพื่อนเด็กวัดของคุณแคท
ใช่ครับ
วันนั้นเนี่ยตัวของคุณเอมีหน้าที่ในการไปตีระฆัง
ครับ
แต่ด้วยความที่คุณเอเขาอาจจะกลัวหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ ปรากฏว่าคุณเอก็เลยเดินมาหาคุณแคทที่คุณแคทนอนอยู่ที่ศาลา แล้วก็มาเรียกคุณแคท แล้วก็เห็นว่าคุณแคทอะลุกขึ้นยืนอยู่หน้าตู้อ่ะ นั่นคือคุณแคทตื่นแล้วเขาก็เลยเดินลงมาจากศาลาโดยมีคุณแคทเนี่ยเดินตามลงมาด้วย เขาก็ขึ้นไปตีระฆัง
ครับ
ปรากฏว่าตอนที่ตีระฆังอยู่ยกแรก เขาได้ยินเสียงดังปั้งเหมือนมีอะไรตกมาใส่หลังคากุฏิ เขาก็เลยหันไปมองปรากฏว่าเห็นเป็นลักษณะ ของคน แต่มันไม่ใช่คนปกติเป็นคนเอาแขนเอาขาเกาะอยู่บนขื่อแล้วผมเนี่ยยาวลงมาที่พื้น หลังจากนั้นคุณเอ ช็อกตกใจ ร่างล่างนั้นปล่อยแขนปล่อยขาตัวเองจากขื่อแล้วกระโดดลงมาที่พื้นแล้วก็วิ่งออกประตูวัดไป จนทำให้ตัวคุณเอช็อก และจับไข้หัวโกรนถูกไหมฮะ
ครับ
หลังจากนั้นคุณเอก็มาเล่าเหตุการณ์ย้อนให้ฟังว่าเหตุการณ์ที่เขาเจอก่อนหน้าที่จะเจอเหตุการณ์นี้เป็นเพราะว่าตัวเขาเนี่ยไปอ่านเจอคาถาขอหวย เลยอยากจะรวย ก็เลยไปหาเหรียญเหรียญหนึ่งเอาไปขูดต้นโพแล้วก็ท่องคาถาเนี่ยเพื่อที่จะขอหวยด้วย
ครับ
ปรากฏว่าตอนที่กำลังขูดมีมือสีดำจากไหนก็ไม่รู้ มาโอบมาขูด ต้นโพกับตัวของคุณเอด้วยนั่นคือช็อตแรก
ใช่ครับ ครับ
ทีนี้เนี่ย คุณแคทกับคุณเอก็เลยไปคุยกันว่าเฮ้ยวันนั้นเหตุการณ์เป็นยังไงตอนที่ไปตีระฆังปรากฏว่าคุณแคทก็เล่าให้ฟังว่าก็วันนั้นเนี่ยฉันเนี่ยไปปลุกแกที่ศาลาแกก็ตื่นขึ้นมาแล้วแกก็เดินฉันเอ่อเดินตามฉันลงมาแล้วฉันก็ไปเจอเหตุการณ์นี้ ส่วนตัดมาที่ทางของคุณแคทคุณแคทบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะ วันนั้นที่แกมาปลุกอ่ะ ฉันไม่ได้ตื่นนะฉันนอนอยู่ที่เดิมใครล่ะที่เดินตามแกลงไปถูกไหมฮะ
ครับ
ปรากฏว่าตรงบริเวณกุฏิที่ ที่มีปัญหา คือเป็นกุฏิของอดีตแม่ชีเก่า
ครับ
แล้วท่านหายไปไหนก็ไม่รู้ก็เลยปล่อยให้กุฏิเนี่ยร้าง กลายเป็นที่เก็บของพวกปลักหักพังต่างๆไม่ว่าจะเป็นบาทแตกบาทพังพระเศียรหัก
ใช่ครับ
แล้วก็มีราชรถเข็นศพ จอดอยู่ข้างล่างกุฏิอีกสอง มันอาจจะเป็นศูนย์รวมของอะไรบางอย่างหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถูกไหม
ครับ
เออหลังจากนั้นก็ทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีการสร้างหอระฆังขึ้นมา
ใช่ครับ
แล้วก็รื้อกุฏิเนี้ยทิ้งกลายเป็นโรงครัวพอกลายเป็นโรงครัวเสร็จปุ๊บ สิ่งที่คุณแคทเห็น สิ่งที่คุณแคทรู้สึกหายไป
ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เออผมสรุป
ตัวนี้ผมขอเล่าอีกรอบหนึ่งก็คือที่
อืม ครับ
เขา วิ่งหนีนะครับวิ่งออกไปวัดคือเขาไม่ได้วิ่งนะครับคือเขาวิ่งไล่เจ้าเอครับผม
ครับ อืม
เจ้าเอนี่วิ่งหนีครับผม
อ๋อวิ่งหนีแล้วร่างนั้น
วิ่งออกวัดไปเลยใช่ครับ
ร่างนั้นก็เลยวิ่งตาม
วิ่งตามครับผมตัวนี้
เออ
ครับแต่ว่าผมอาจจะเล่าแบบ
ครับ
ไม่ค่อยแบบ ละเอียดเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกแล้วพี่ต้องขอโทษผู้ฟังด้วยครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนเรานี่ครั้งแรกเล่าได้ขนาดนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วคุณแคท
ครับ ครับ ครับเพราะว่า
อ่า
ตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับของผมเนี่ยไม่ได้เจอแบบจังๆเพราะผมเป็นคนที่กลัวอยู่แล้วครับผม
ครับ
แต่ของเจ้าเอเนี่ยเจอจนกระทั่งแบบว่าไม่มากลับมาเป็นเด็กวัดอีกเลยนะครับ
อืม คือลาออกจากการเป็นเด็กวัดเลยนะ
ใช่ครับผมคือออกไปเลยนะครับตอนที่ผมอยู่คนเดียวอีกปีหนึ่งเต็มๆนะครับ
เออ ครับ เออนะครับ
ครับ
ได้ฮะคุณแคทเอานะเดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามีเรื่องอะไรอีกค่อยๆลำดับเรื่องมาแล้วก็มาเล่าใหม่
ได้ครับผม
นะโอเคโอเคคุณแคทขอบคุณมากๆเลยนะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับพี่แจ๊ค
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม